สำหรับทีวี Android นะคะ เวอร์ชันเจ็ดขึ้นไปนะคะ สามารถเข้าไปโหลดแอปในทีวีได้เลยนะ พิมพ์หาได้เลยค่ะแบบนี้ จากนั้นนะคะก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย ติดตั้งค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ แต่ว่าเวลแอบรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะช้าๆนิดนึงเนาะ โหลดนานนิดนึงค่ะ คลิกดำเนินการต่อได้เลยค่ะ เย้ เข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเนี่ยแอบคล้าย Netflix เหมือนกันนะ แล้วก็จะลงมาที่แถบทางซ้ายมือนะคะ ลงมาที่ด้านล่างสุดเลยค่ะ บัญชีของฉัน จากนั้นนะคะ เวลก็ทำตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ จะเข้าในมือถือหรือว่าจะเข้าในคอมก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลเนี่ยเข้าในคอมเนาะ เข้าไปตามลิงก์ที่เขาให้มานะคะ แล้วก็กรอกเบอร์มือถือทำตามขั้นตอนเลย เนื่องจากเวลนะคะไม่ได้ใช้ AIS เนาะ ก็จะสมัครแบบปกติเลยค่ะ ปีละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็จ่ายโดยใช้บัตรเครดิตค่ะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นโหลดให้เรานะคะ แล้วก็จะล็อกอินให้เราในคอมเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มากดดำเนินการต่อในทีวีของเราได้เลยค่ะ เท่านี้เองนะคะ เราก็จะสามารถดู Disney Hotstar ได้เต็มอิ่มแล้วค่ะ